สวัสดีครับทุกคนในที่สุด Uniball Zento ปากกาหมึกน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Uni ที่เขาอัปเกรดคุณภาพหมึกมาให้ดีขึ้นไปอีกระดับ ก็เข้าไทยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวที่เข้ามาณตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัว Basic Model งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเขาจะมีอะไรอัปเกรดมาจากรุ่นก่อนๆบ้าง อย่างแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Zento Ink น้ำหมึกสูตรใหม่ที่อัปเกรดมาให้มีสัมผัสการเขียนที่นุ่มลื่นขึ้นกว่าเดิม และช่วยลดการกระจายตัวของหมึกได้ดี ซึ่งความลับของเขาเนี่ยก็อยู่ที่สาร สอง ตัวที่ผสมลงไปในหมึกนั่นเองครับตัวแรกก็คือสารลดแรงตึงผิวที่ชื่อว่า polyoxyalkylene สารตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติลดแรงเสียดทานได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากที่ผมได้ลองเขียนเทียบกับรุ่นเก่าๆของเขาดูก็เรียกได้ว่าให้สัมผัสที่นุ่มลื่นกว่าจริงๆนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ใส่ลงไปก็คือสสารอนุภาพดึงดูดเขาจะเป็นตัวที่ช่วยลดการกระจายตัวและทำให้น้ำหมึกเกาะตัวกันมากขึ้น ช่วยทำให้หมึกไม่เลอะง่าย ไม่ซึมทะลุกระดาษ และยังแห้งไวอีกด้วยครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบที่เขาใส่ตัวนี้เข้ามาที่สุดเลยเพราะส่วนใหญ่ปากกาที่ทำมาให้เน้นสัมผัสลื่นหลายๆตัวเนี่ยหมึกจะค่อนข้างกระจายตัวง่ายเหมือนกับภาพด้านขวาทำให้มีโอกาสที่หมึกเนี่ยจะเลอะได้ง่ายนะครับและถึงแม้ว่าในรุ่นเนี่ยเขาจะเป็นหมึกสูตรน้ำแต่เขาก็ยังมีคุณสมบัติในการกันน้ำและทนทานต่อแสงแดดได้เหมือนกับรุ่นที่เป็นหมึกลูกลื่นและหมึกเจลเลย ต่อมาในเรื่องของดีไซน์ ถ้าเห็นมันผ่านเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเหมือนกับ Uniball One หรือว่า Uniball Signo ใช่ไหมครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีการเพิ่มพื้นที่ในส่วนของยางจับมาให้กว้างขึ้นทำให้จับได้กระชับมือมากขึ้น และบอกเลยนะครับว่ากันลื่นได้เต็มพื้นที่สุดๆ แล้ววัสดุที่ใช้ในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปากกาที่ใช้แล้วได้ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วย ส่วนตรงตัวคลิปเนี่ยเขาก็เป็นคลิปโลหะแบบกดใช้เหน็บง่ายแล้วก็ช่วยให้หักได้ยากเวลาใช้งาน ก็สำหรับ Basic Model เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกเป็น สาม สีพื้นฐานตามสีของตัวด้าม และ สอง ขนาดหัวตามสไตล์ปากกา Uni นะครับ ใครที่ชอบลายเส้นเล็กๆน่ารักน่ารักหรือว่าเขียนในช่องแคบเขาก็มีเป็นขนาดเล็กหัว ศูนย์จุดสามแปด มิลลิเมตร ส่วนถ้าใครที่ชอบเส้นจะชัดเขียนได้นุ่มลื่นเต็มประสิทธิภาพ ก็ต้องเป็นขนาดมาตรฐาน ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเลยครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยเขาก็เข้าไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถหาซื้อได้ง่ายที่ร้านขายเครื่องเขียนชั้นนำทั่วประเทศ แอบบอกนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยทาง Uni เขาจะนำเข้าตัวไส้เปลี่ยนกับอีก สาม รุ่นที่เหลือมาด้วย ใครอยากเก็บรุ่นไหนเนี่ยก็รอติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ